เอิร์ทมิกซ์คะวันนี้ได้รับรางวัลอะไรเอ่ย
ครับ
ครับ Thailand Master Youth ครับผมสาขาศิลปินต้นแบบครับ
Thailand Master Youth ครับผม อืม
ใช่ศิลปินต้นแบบ ก็ดีใจมากๆครับ อย่างแรกผมก็อยากขออยากแสดงความยินดีให้กับท่านอื่นด้วยที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
ใช่
แต่รางวัลนี้ผมคิดว่ามันรางวัลที่แบบผมภูมิใจมากๆนะ เพราะว่ามันทำให้เรายิ่งพัฒนาตัวเอง แล้วก็มันทำให้เราต้องยิ่งเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นต่อๆไป
อืม อืม
ครับ
น้องมิกล่ะคะเล่นซีรีส์เรื่องแรกได้รับรางวัลเลย
ครับ ครับ
เป็นยัง
ก็
เป็น
ไงบ้าง
ตื้นตันใจมากเลยที่อยู่ๆก็ได้รางวัลมาเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมอะไรอย่างเงี้ยการทำงานในวงการเป็นที่ใหม่สำหรับผมมากๆพอเราก้าวเข้ามาแล้วเราได้รับรางวัลมันก็เหมือนเป็นสิ่งการันตีว่าสิ่งที่เราทำอะมันสำเร็จไปแล้วก้าวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รับรางวัลในงานนี้ด้วยนะครับ
ไงฮะ ครับ
ทีนี้รางวัลเนี้ยตอนขึ้นไปรับรางวัลไม่ได้พูดถ้าสมมติว่าได้พูดตอนได้รับรางวัลจะพูดว่าอะไรดี
โอ้
โอ้โฮ
โอเคอ่ะ ในฐานะที่พวกเราเป็นนักแสดงนะครับ พวกเราก็ขอเก็บรางวัลอันทรงเกียรตินี้ไว้นะครับ ให้เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราจะทำความดีต่อไป แล้วก็เราจะเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนรุ่นต่อไปอีกด้วยครับ
อยากก๊อปเลยครับณจุดนี้
<chuckles>
<laughs> ก็คงเป็นเหมือนพี่เอิร์ธแหละครับคือในฐานะที่เราเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นต้นแบบให้ใครหลายๆคนได้ก็อยากจะประพฤติตัวให้ดีทำตัวให้ดีนะครับก็อยากให้ทุกคน
ครับ ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรอะ
มี inspiration ที่ดีครับ
ใช่จากพวกเรานะครับผม
ครับ
อ่ามาทีนี้พูดถึงนิทานพันดาวหน่อย
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะติดเทรนด์ยาวนานมากติดเทรนด์แบบ EP สุดท้าย
โอ้
ก็
รู้สึกโหวงๆไหมฮะ
โหวงๆครับเหมือนว่าสิ่งที่เราทำมามันไม่ได้หายไปนะแต่ว่ามันกำลังไปอยู่ในความทรงจำแทนมากกว่า
ใช่เพราะว่า ใช่ ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่พวกเราได้คุยกันมาตลอดว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับเราอยู่กับเขามาประมาณ2ปี
ใช่
โอ้โฮความทรงจำแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เราได้ประสบเจอมันมีคุณค่ามากแล้วก็มันสอนพวกเราได้หลายๆเรื่องเลยครับ
ครับแบบ เวลาที่อยู่มานานก็ มันเหมือนเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเราแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ทั้งทีมงานเองทั้งกับ
ครับ
นักแสดงด้วยกันเองแล้วแบบตัวผมกับตัวละครเองผมรู้สึกว่าผมได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้เยอะมากๆอะไรเงี้ย
Production ครับ
มันทำให้ เหมือนเรารู้สึกโหวงๆกับสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนไปครับผม
เป็นอืม
พี่เอิร์ธจริงๆแล้วจากที่คุณเคยบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้เอิร์ธชายมากชาย
ครับ โอ้ขอบคุณมาก
โอ๊ย
จริงๆหล่อมาก
ขอบคุณมาก
ชาย ชายเลยครับ
เอาน่ะ <chuckles> เอาเหรอ
อา ใช่ๆใช่ครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อๆไปเรื่อยๆครับผม
ครับพี่ผมเก่งอยู่แล้วครับผม
โอ้โฮคุณก็เก่งไม่แพ้ผมหรอกครับจริงๆฮะ
น้องมิกก็เรื่องนี้ได้รับคำชมมาก
อาเปล่าๆๆครับครับ
ว่าแบบต่อให้เป็นเรื่องแรกอะแต่ว่าแบบฝีมือการแสดงเนี่ยคือแบบเยี่ยมมากเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮ ก็
ก็เขาเก่งมากเลยครับ
ขอบคุณเลยครับ คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ผมเล่นไปมันแบบมันดีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยคือระหว่างทางในการถ่ายทำอะผมได้รับคำติชมแล้วก็คำแนะนำจากพี่ออฟผู้กำกับตลอดว่าเฮ้ยมันควรจะทำอย่างงี้ๆๆแต่พอมันออกมาจริงๆแล้วอะมันแบบสิ่งที่ได้กลับมามันเป็น feedback ที่ดีมากแล้ว มันทำให้ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมตั้งใจทำมาตลอด มันดีแล้วมันมีความหมายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีความหมาย
ซีนเมื่อวานเนี้ยค่ะ มันจะมีซีนที่ ตอนที่สนามบินที่คนพูดถึงเยอะมากๆที่เราแบบว่าแบบ
ครับ
ชนแก้มกันอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อย่างงี้เป็นยังไงบ้างซีนนั้น
จริงๆอะซีนนั้นน่ะวันที่ถ่ายคิวนั้นนะครับเป็นวันที่ผมสอบ
ครับ
คือมันเป็น <laughs> เราถ่ายที่สนามบินก่อนแล้วก็ไปต่อที่วัด
ใช่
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 แล้วคือผมอะจะสอบผมก็เลยอะเล่นๆๆๆๆแล้วระหว่างทางจากสนามบินไปวัดอะผมก็อ่านหนังสือสอบเพราะผมต้องสอบต่อเลยคือตอนเล่นอะผมก็คิดแค่ character แล้วพอออกจากซีนปุ๊บผมทิ้งหมดเลยไปอยู่กับตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอเราไม่ได้ดูเมื่อวานเนี้ยมันทำให้เหมือนระลึกถึง moment นั้น ว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้ว moment นั้นเราเป็นไปตามตัวละครมากเลยอะพอเราไม่เอาอะไรมาคิดอะคือผมรู้สึกโหยหาตัวละคร ของภูผาจริงๆผมรักเขาจริงๆทุกอย่างมันออกมาจากนั้นจริงๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เฉพาะของภูผาเหรอ
ตัวละครของภูผาอะครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ทำหน้าตกใจเหมือนกันนะเมื่อกี้
<chuckles>
ดีเอิร์ธซีนที่คนบอกว่ามุ้งมิ้งน่ารักนั้น
ครับ อันไหนฮะ
ดูเป็นดีเอิร์ธซีนค่ะ
อ๋อที่อย่างเงี้ยป่ะครับอ๋อ
อ๋อ
half ครับผมภูผาครึ่งหนึ่งดิเอิร์ธครึ่งหนึ่งครับเพราะว่าตอนนั้นเหมือนพี่ออฟให้ improvise ไปด้วยว่า มันถึงช่วงสุดท้ายแล้วฮะว่าทำยังไงให้ครูสีเทียนกับภูผาดูรักกันจริงๆ
อืม
ใช่ ก็เลยออก
แต่ อ๋อ
มาเป็นที่ที่ทุกคนเห็นใช่
อ๋อครับส่วนมิกเล่นเป็นตัวเองครับผม
โอเค
นี่ก็ไปใช้ชีวิตใช่ไหม
ใช่คือไม่ได้แบบว่าคือเราอยากหยอกล้อยังไงถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นคนรักของเราจริงๆเราก็เล่นแบบนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอเคจากที่ตอนที่เราเคยสัมภาษณ์ก่อนที่ซีรีส์จะ on น้องบอกว่ายังไม่มีชื่อแฟนคลับ
ครับ ใช
ชื่อด้อม่ บอกว่าจะรอซีรีส์ก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มี
ตอนนี้ซีรีส์จบแล้วก็ยังไม่มีนะครับผม <chuckles>
ครับ
มันติดอยู่ที่ตรงไหนเอ่ย
มันมีชื่อที่เราตัดสินใจร่วมกันแล้วว่า
อืม
จะเลือกนะแต่สุดท้ายเราก็
ตัดสินใจร่วมกันเลยเหรอฮะ
ตัดสินใจร่วมกันสิครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็
อ๋อ
ยังไม่ดีกว่าอืม
ยังไม่ถึง ครับก็เลยตอนนี้อยากใช้เป็น เอิร์ทมิกซ์ ไปก่อน ครับผม
โอเคก็เดี๋ยวแฟนๆก็รอลุ้นต่อไป
ครับ
โอเคค่ะก็ให้ฝากถึงแฟนๆที่แบบว่าติดตามเรามาแล้วก็
ครับผม
โอ้
ดูจนEP สุดท้าย
ครับพวกผมสองคนก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support มาตั้งแต่ซีรีส์ออก pilot มาเป็นครั้งแรกแล้วครับแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆทุกคนยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมแล้วก็มากกว่าเดิมด้วยก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขเหมือนที่ผมมีความสุขตอนนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ผมดีใจที่มีคุณอยู่ครับ
ครับก็เหมือนพี่เอิร์ธแหละครับ <chuckles> เพราะว่าเราทุกคนรู้สึกดีใจจริงๆที่ทุกคนให้การสนับสนุนแล้วก็ support พวกเรามาตลอดแบบทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกผมมาตลอดในการทำงานอย่างเงี้ย พอถึงจุดนี้แล้วผมก็อยากจะให้พวกผม ทั้งผมและพี่เอิร์ธเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่คอย support พวกเราครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
อะไร
ขอบคุณครับ
ค่ะ นะคะนะคะ